ยังไม่ได้บ้าง
เราด้วย
ได้
หนึ่งใบ
เอา
ไม่ได้ครับ
หล่นลงมาเนี่ย
วัดให้เผื่อน้อง
อ่าหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งใบอ่า ข้างหลัง ขอไหม ขาดอีกเท่าไหร่
ใบครึ่งครับ
ถ่ายด้วยทั้งติ๊กเลย
ใบอีกใบนึงครับ
สามใบครับ
สามใบสามใบ
อย่างนี้เลย
สามสี่ใบนะครับผมก็ยังไม่ได้
โอ้ย
หมดยังหมดยัง
อ่ะไปอีกข้างหลัง
นี้เตรียมไว้ให้สำหรับคนที่ข้อเข่าไม่ดี
ได้แล้วเอาเก็บไว้ใบเดียวครับ
เพื่อนเราเพื่อนต่อเพื่อนเราทำ
ยังไม่ได้ยกมือค้างไว้นะครับ
ได้ยังได้ยังได้ยัง
ตั้งแต่ตอนนั่งถ่ายรูป
อ่ะ เหลือไหม เอาเหลือส่งคืน
หมดยังครับ
คนไหนยังไม่ได้ครับ
ผมมองไม่ถึง
ส่งคืน
อ๋อหมายถึงว่าตอนนี้เขาช่วยทำกัน
หมดแล้วนะ
ย่อนั่นย่อนั่นกัน
คืนครับ
โอเคนั่นแบบบันทึกค่านะครับ ที่นี่ให้ให้นี้เนาะ จะมีเลขกำกับนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆนะครับจนถึง ยี่สิบสี่นะครับทุกจุดเวลาปฏิบัติงาน ให้เรียง step ตามหมายเลข นะครับสาเหตุที่อยากให้เรียงก็เพราะว่าทุกขั้นตอนเนี่ยนะครับถ้าข้ามมาแดนหนึ่งมีอันตรายกับ การปฏิบัติงานของเรานะครับบางทีเราข้ามไป on ไฟก่อน ไฟดูดเวลาที่ต่อสายต่อเครื่องมืออย่างนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งเวลาวัดข้อมูลอุณหภูมิความถี่ความดันอิ่มตัวพวกนี้มันจะเพี้ยนไปหมดถ้าเราไม่เรียง step นะครับ ช่างหลายๆคนบอกวัดกระแสก่อนเดี๋ยวอีกสักห้านาทีเดี๋ยวไปวัด อุณหภูมิ อีกห้านาทีปุ๊บปรากฏว่าคอมมันเร่งเฮิร์ตขึ้น คอมมันวิ่งเร็วขึ้นเสียงเริ่มดังขึ้น กระแสเปลี่ยนแรงดันเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนเวลาไปวิเคราะห์ปัญหาปรากฏว่าไปคนละด้านกันเลย นะครับก็เลยอยากให้นะครับสำคัญก็คือต้องเรียงตาม step ตามหมายเลขที่ผมไกด์ไว้ให้นะครับนี่จะทำให้ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย ถูกต้องที่สุดเอาไปวิเคราะห์ปัญหาได้แม่นยำมากกว่านะครับ ก็ให้เรียงอย่างนี้อันแรกนะครับท่านต้องไปดูว่ารุ่นแอร์เป็นรุ่นอะไร นะครับดูที่ไหนดูที่ด้านขวาของ ด้านขวาของเครื่องถ้าเป็น fan coil นะครับมี name plate โมเดลเครื่องอะไรหมายเลขเครื่องอะไร หมายเลขโมเดลนี้ไว้เบิกอะไรจะซื้ออะไรของแอร์รุ่นไหนหมายเลขเครื่องเช็คประกันตัวเนี้ยแอร์ลูกค้ามีอยู่ในประกันหรือหยุดประกันไปแล้ว นี่เป็นคอยล์ร้อนนะครับ ซี พี ยู ก็คือรุ่นเครื่องคอยล์ร้อนเป็นรุ่นอะไร หมายเลขเครื่องคอยล์ร้อนเป็นหมายเลขอะไรนะครับเพื่อเช็คประกันนะครับแล้วก็เช็คอะไรว่าจะใช้รุ่นไหนเวลาท่านมาซื้ออะไร นะครับอย่าถืออะไรเข้ามาเพราะว่าคนที่เขาซื้อคนที่เขาขายอะไรเนี่ยเขาเห็น part เขาไม่รู้เลยว่ามันเป็น part ของแอร์รุ่นไหน ถ้าพี่ได้ชื่อรุ่นแอร์มาอันนี้จะมีประโยชน์มากกว่า ผมอยากได้คอยล์มอเตอร์ไลท์ของแอร์รุ่นนี้แต่ถ้าเราถือคอยล์มอเตอร์ไลท์เข้ามาผมจะซื้ออะไรชิ้นนี้เราไปเทียบให้หน่อยมันยากนะครับนั้นต้องได้ชื่อรุ่นมานะครับ ชื่อรุ่นกับหมายเลขไม่เช็คต่อมาก็แรงดันแหล่งจ่าย แรงดันแหล่งจ่ายเนี่ยปกติการไฟฟ้าจ่ายบ้านเราที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์บวกลบสิบ บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ ค่านี้ต้องอยู่ในย่าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงดันไฟฟ้าที่ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยปลอดภัย ใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเตารีดตู้เย็นอะไรก็ใช้เหมือนกันบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาแรงดันไฟฟ้าขณะปิดเครื่อง ปิดเบรกปิดเบรกเกอร์ off เบรกเกอร์เนาะหมายเลขหกนะครับข้อหกเนี่ยเวลา off เบรกเกอร์เบรกเกอร์ตำแหน่ง off ไฟที่ออกจากเบรกเกอร์จะต้องเป็นศูนย์โวลต์ ถูกไหมครับถ้ามีไฟรั่วออกมาเนี่ยแสดงว่าเบรกเกอร์เสียแล้ว เวลาเราไปทำงาน off เบรกเกอร์จริงแต่มีไฟวิ่งไปอันตรายไหมครับ อ่า off เบรกเกอร์แล้วชัวร์ไม่ได้วัดเลยอย่างเงี้ยนะครับเอามือไปจับโดนไฟดูดสองร้อยยี่สิบโวลต์งั้นตัวเนี้ยวัดตอนที่เบรกเกอร์ off นะเอาเบอร์หก พอเบรกเกอร์ off แล้วเบอร์เจ็ด
ยันทศครับ
ครับ
ทำไม
อ๋อไปใช่ไหมครับ
ไม่พอ
ขาดอีกกี่ใบ
ขาดอีกไหมมีเปล่า
มีไหมครับเอาอีกไหม
ใครยังไม่ได้
ไม่ได้ไปบ้าง
อ่าต่อนะ เบอร์เจ็ดเนี่ยจะเป็นการเช็คค่าความเป็นฉนวนจะทำก็ต่อเมื่อหมายเลขหกเป็นศูนย์ ถ้าศูนย์โวลต์แสดงว่าไม่มีไฟจ่ายในวงจรแล้วค่อยมา make นะครับการ make ใช้เครื่องมือคือ Mega Tester หรือ Insulation Test นะครับหลักการก็คือปล่อยไฟเข้าไปในเครื่องปรับอากาศห้าร้อยโวลต์แล้วก็เทียบกับโครงของเครื่องไฟที่ปล่อยไปทะลุมาที่โครงได้ไหมถ้าทะลุมาได้ค่าความเป็นฉนวนเสื่อม
อ๋อไอตัวมิเตอร์เมกะโอห์มเนี่ยตัวนี้มันปล่อยไฟเข้าไปเลยห้าร้อยโวลต์
อ่าใช่เดี๋ยวผมให้ อาจารย์สาธิตเนาะ โอเคอันนี้จะต้อง make นะครับสาเหตุที่ต้อง make โครงกับกาวเพราะว่าอยากรู้ว่าเครื่องเราใช้งานได้ไหม ถ้าโครงกับกาวมันต้องถึงกันมันต้องเป็นศูนย์โอห์ม นะครับต่อมาโครงกับลาย ต้องมากกว่าหนึ่งเมกะโอห์ม ก็คือมากกว่าหนึ่งล้านโอห์มนั่นเอง โครงกับ neutral ก็ต้องมากกว่าหนึ่งล้านโอห์ม นะครับ ถ้าอยู่ในเกณฑ์นี้ถือว่าเราจ่ายไฟแล้วไม่ช็อตแน่ๆ
ไฟไม่รั่ว
แอร์จะทำงานหรือไม่ทำงานไม่รู้แต่ว่าไฟไม่ช็อตแน่ๆแต่ถ้าโครงกับลายศูนย์ จ่ายไฟก็ช็อต ทุบเลยนะครับงั้นเราต้อง make ตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับเวลาเราไปเช็คเบรกเกอร์ต้องอยู่ในตำแหน่ง off ก่อน นะครับ เกิดคนไปซ่อมก่อนหน้าเราวายสายไว้ช็อตไหมแล้วเราไม่เช็คเรา on เบรกเกอร์ขึ้นเบรกแผง พี ซี บี เขาช็อต เราจะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทำให้แผง พี ซี บี เขาช็อต นะครับงั้นต้อง off เบรกเกอร์แล้วเช็คให้ชัวร์ก่อนแล้ว on ไฟ โอเคหมายเลขเจ็ดแล้วหมายเลขต่อมาเป็นหมายเลขแปดหมายเลขแปดเป็นความดันอิ่มตัว นะครับ make ดูแล้วไม่ช็อตค่อยต่อ เกจน้ำยาเข้าไป หมายเลขแปดหมายความว่าจะต้องต่อเกจน้ำยาเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับต่อเกจน้ำยาแม็กสายเรียบร้อยนะครับปล่อยน้ำยาเข้าไปในสายเข้าไปในเกจต้องวัดตอนที่เครื่องยังไม่ทำงาน เนาะยังไม่เปิดยังไม่ on ไฟเลยนะต่อเกจอ่าน pressure ก่อน นะครับอ่าน pressure ได้เท่าไหร่เขียนไว้นะครับทับข้างบนนะครับของพี่ก็จะมีค่าบอกอยู่ว่าขณะยังไม่ทำงานเบอร์แปดเนาะ
อืมยังไม่ทำงาน
อ่าลงในช่อง อ่าช่องนี้เนาะช่องก่อนหรือหรือหลังนะช่องก่อน ก่อนก็คือก่อนที่เราจะทำการซ่อมแก้ไขเป็นยังไงก่อนหลังก็คือหลังที่เราแก้ไขแล้วค่าเป็นยังไง ค่าที่เราจะลงอยู่ในสองช่องหลังนะครับ ค่าอ้างอิงอยู่ในช่องช่องแรกตรงนี้นะ โอเคหมายเลขแปดต่อเกจเข้าไปอ่านแรงดันตอนที่เครื่องยังไม่ทำงานได้แรงดันออกมาเท่าไหร่เขียนไว้ นะครับกี่ปอนด์ ตัวนี้เทียบกับอุณหภูมิอากาศโดยรอบเครื่อง อยู่ใกล้ๆคอยล์ร้อนอุณหภูมิเท่าไหร่ วัดอุณหภูมิอากาศมาก่อน พออ่านอุณหภูมิอากาศ ในหนังสือของเรามีตาราง อุณหภูมิอิ่มตัวไหมครับ
มี
อืม
อ่าเราก็มาเทียบดูในตารางอิ่มตัวน้ำยาว่าที่อุณหภูมิอากาศเท่านี้แรงดันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับในตารางของเรา ถ้ามันอยู่ใกล้เคียงกันถือว่าน้ำยาในระบบโอเคไหม โอเค
โอเค
ตารางเชื่อว่าอาจารย์ชวนน่าจะสอนแล้ว
หนังสือหนังสือ
ดูตารางเป็นไหมครับ
ครับ สวัสดีครับ
มีไหมตารางอยู่ท้ายเล่ม
แหม
หรือ
ลงมา
ถ้าขี้เกียจดูตาราง
ไม่เกี่ยวนี้ โอ้โหใหญ่ด้วย
ถ้าไม่อยากดูตารางในเส้นนี้มันมีวงสีแดงอยู่ วงสีแดงวงนอกจะเป็นน้ำยา อาร์ สามสิบสอง
จะเป็นทรงเดียว
ด้านในจะเป็นน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ อุณหภูมิที่อ่านได้ตรงนี้ก็จะเทียบเท่ากับอุณหภูมิในตาราง
เออทรงทรงเดียว
นะครับงั้นเราวัด thermo มาได้สมมติสามสิบ แสดงว่าเรามาอ่านที่อุณหภูมิในนี้วงวงนอกสามสิบตรงสองร้อยหกสิบปอนด์
อ๋อเป็นสีแดงเป็นบอกอุณหภูมิ
อ่า ถ้าสีแดงมันบอกว่าอุณหภูมิสามสิบเราขีดขึ้นมาอีกหนึ่งมันกี่ปอนด์ประมาณสองร้อยหกสิบกว่าเวลาเราต่อเกจ ดูน้ำยาถ้าแรงดันน้ำยาขึ้นสองร้อยหกสิบถือว่ามันตรงกันน้ำยาในระบบเพียงพอ
แต่ต้องเช็คอุณหภูมินี่ข้างนอก
แต่ถ้าเราวัดอุณหภูมิข้างนอกอุณหภูมิสามสิบ เราต่อเกจเข้าไปอ่านได้หนึ่งร้อยหกสิบ ถือว่าน้ำยารั่วไปแล้วหายไปแล้ว นะครับอันนี้เป็นวิธีการดู balance pressure แม่นที่สุดละ นะครับต้องดูตอนที่เครื่องหยุดทำงานไปไม่น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมง ถ้ามันเพิ่งหยุดไปปุ๊บเนี่ยทั้งน้ำยาร้อนและน้ำยาเย็นวิ่งชนกันอยู่นั้นจะดูไม่ได้ นะครับเครื่องต้องหยุดระยะให้มัน balance ทั้งคอยล์ร้อนและคอยล์เย็นน้ำยาอุณหภูมิเท่ากันก่อน นะครับนั้นถ้าเครื่องเพิ่งหยุดอย่าใช้แบบนี้นะ ต่อไปหมายเลขเก้า อุณหภูมิกับอันเนี้ยอ่านพร้อมกันได้ไหมครับ
อุณหภูมิแรงดัน
อุณหภูมิอิ่มตัวกับแรงดันอิ่มตัวอ่านพร้อมกันไหมเมื่อกี้สองร้อยหกสิบเท่ากับอุณหภูมิสามสิบก็อ่านได้เลยอ่านได้พร้อมกันนะครับก็คือข้อนี้ข้อแปดกับข้อเก้าอ่านพร้อมกันเลยเล็งไปดู
ต้องอ่านพร้อมกัน
พี เอส ไอ แล้วก็เล็งมาดูองศา C ของน้ำยาก็เขียนลงไปในข้อแปดกับข้อเก้าต่อไปเป็นข้อสิบ ข้อสิบข้อสิบอยู่ในนี้เนาะตอนนี้ผมไม่ได้เขียน
ก็ถือ
อยู่ในในเอกสารของเราเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วผมว่าอ้างอิงไงนะ
อ่า ข้อสิบเนี่ย
แรงดันไฟ
on เบรกเกอร์ขึ้น แล้วก็วัดที่คอยล์ร้อน L กับ N สองร้อยยี่สิบโวลต์เข้ามาไหม on เบรกเกอร์ขึ้นเลยนะข้อสิบอ่าก็ on เบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้น on เบรกเกอร์แอร์ขึ้นวัดสองร้อยยี่สิบเข้าที่คอยล์ร้อนปกติไหม ถ้าวัดแล้วยังเป็นศูนย์เบรกเกอร์ on ผิดปกติไหมครับ on เบรกเกอร์ผิดตัวหรือเปล่าสายไฟขาดหรือเปล่าใช่ไหม
ไฟ
เนี่ยไฟต้องมานะครับต่อไปข้อสิบเอ็ดนะครับพอ on เบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บไฟมาที่คอยล์ร้อนเปิดเครื่องทำงาน นะครับข้อสิบเอ็ดให้คอมสตาร์ทก่อนแล้วค่อยวัดซ้ำอีกทีหนึ่ง สาเหตุที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเวลาคอมมันสตาร์ทปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่แรงดันมันจะ drop เดิมทีเข้ามาสองร้อยยี่สิบคอมสตาร์ทปึ้งเหลือร้อย ร้อยเก้าสิบอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามัน drop เยอะๆเรายอมรับได้ที่ drop สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสี่โวลต์ห้าโวลต์ประมาณนี้ จากสองร้อยยี่สิบเหลือสองร้อย สิบห้าอย่างเงี้ย นะครับถือว่าโอเคแต่ต่ำกว่าสองร้อยสิบห้าแรงดันผิดปกติแล้ว สายหลุดหลวมไหมใช้สายไฟเมนผิดขนาดหรือเปล่า อันนี้เป็นข้อสันนิษฐาน นะครับที่ทำให้แรงดันมันตกได้ นะครับ แรงดันไฟฟ้าตกสายร้อนบ้างอย่างนี้นะครับ ว่าจะเป็นปัญหาอะไรไหมยังไม่มีอะไร ต่อไปนี่ข้อสิบเอ็ดกับลบสิบนี่ก็คือผมจะดูว่ามันต่างกันกี่กี่โวลต์นะครับก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ใน range ปกติไหมก็ใส่เข้าไป ต่อไปข้อ สิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือคอมสตาร์ทแล้ววัดวัดโวลต์อ่ะนะ
ครับว่ามันตกเท่าไหร่
อ่าเหลือเท่าไหร่นะครับว่ามันตกไปเท่าไหร่
ไป
มันต้องเท่าเดิมอ่ะเนาะ
นั่งนั่ง
ตกได้ยอมรับที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อไปข้อสองเอ่อข้อสิบสอง สิบสองต้องให้เครื่อง run ไม่น้อยกว่าสิบ สิบห้านาที ถึงจะเริ่มวัดเพราะคอมมันเริ่มไต่ กระแสอยู่นะครับสิบเฮิร์ตซ์ยี่สิบเฮิร์ตซ์สามสิบเฮิร์ตซ์สี่สิบเฮิร์ตซ์ห้าสิบเฮิร์ตซ์กว่ามันจะวิ่งไปที่ maximum ให้ไม่น้อยกว่าสิบเอ็ดนาทีผมก็เลยเผื่อระยะให้พี่ไปอีกเป็นนาทีที่สิบห้าค่อยเริ่มวัด นะครับก็พอผ่านไปสิบห้านาทีพี่ก็วัดได้เลยนะครับ กระแสเกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ นะครับวัดที่สาย line หรือ neutral main เท่านั้น อย่าไปวัดที่เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งเป็น ไฟ control นะไปหาคอยเย็นให้วัดที่ line หรือ neutral นะครับที่เป็น main นะครับ พอวัดกระแสเสร็จปุ๊บไปวัด ข้อสิบสามวันนี้ขอขีดข้ามเพราะเราไม่มีเครื่องมือวัด นะครับ
ความถี่คอมพิวเตอร์
ความถี่คอมเพรสเซอร์เราไม่มีเครื่องมือวัดเนาะวันนี้เราแดดไว้ ต่อไปข้อสิบสี่
ผมไม่บอก
พอผ่านไปสิบห้านาทีวัดกระแสแล้ว
คนที่ทำได้
ข้อสิบสี่ก็คือวัด
ที่มันต้องนะครับข้อที่สิบน่าจะโดนแบน
แรงดันน้ำยาขณะที่เครื่องทำงาน อ่าแล้วก็ตามด้วยข้อสิบห้าวัดอุณหภูมิน้ำยาขณะที่เครื่องทำงาน
น่าจะโดนระบบตัด สองโอเค
ก็คืออุณหภูมิที่อ่านได้จากเกจ อ่าตัวนี้นะครับแรงดันหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์อุณหภูมิเจ็ดองศาอย่างเงี้ยนะครับให้ให้ดูพร้อมกันเลย นะครับเป็นข้อสิบห้า ต่อไปข้อสิบหกวัดอุณหภูมิท่อด้านดูดก่อนเข้าคอมเพรสเซอร์ท่อด้านดูดก็คือท่อแก๊สอะเนาะที่ stop valve ท่อแก๊สท่อใหญ่หรือท่อเล็ก
ท่อใหญ่ท่อใหญ่ ท่อใหญ่
ท่อใหญ่วัดที่ผิวท่อใหญ่ให้วัดที่ทองแดงอย่าวัดที่ทองเหลือง นะครับใช้
ของแดงของแดง
หัววัดผิวที่วัดที่ทองแดง
ดูเลเซอร์
นะครับรอเลขตัวเลขในเทอร์โมมิเตอร์เริ่มนิ่งค่อยอ่าน นะครับ ก็วัดออกมาเป็นข้อสิบหก ต่อมาวัดอุณหภูมิท่อด้านส่งจากคอมเพรสเซอร์ นะครับท่อด้านส่งก็คือน้ำยาที่ออกจากหัวคอมเพรสเซอร์ที่มันอัดออกมานะครับหลายๆคนมองว่าท่อเล็กเป็นท่อส่งถูกไหม
อันนี้เหมือน เป็นหมอ ตรวจร่างกาย
ตรวจร่างกาย
อ่างั้นวันนี้เรามาเรียนกับ
ตรวจร่างกาย
เหมือนเหมือนเรียนหมอเลย
ไดกิน นะครับแอร์ไดกินทุกตัว
เรียนว่า
ท่อส่งก็คือหัวคอม
คนมาเป็นว่าไปตรวจมาเป็นอะไรเงี้ย
ให้จำตัวนี้ใหม่นะครับ ให้วัดหัวคอม
ก็ก็
นะครับ
ก็เหมือนเรียนหมอจริง
โอเคพอเป็นวัดอุณหภูมิที่หัวคอมนะครับเราต้องเปิดฝา
ถ้าไม่งั้นเราไม่รู้เราก็ไป รักษาคนไม่ได้
เปิดฝาบนแล้วก็
อืม
วัดดู
หมอไม่
อันนี้จะเช็คอุณหภูมิหัวคอมเนาะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ
จะพูดไม่เอาดีกว่า หัวค่าตัวเนี่ย
ต่อมา ข้อสิบแปดมันวัดยากเราไม่มีเครื่องมือวัดนะครับมันต้องเปิดฝา นะครับก็สิบแปดกับสิบเก้าขอละให้ขีดแดดไว้ อันนี้ใช้เฉพาะงานวิเคราะห์ปัญหาเชิงลึก นะครับสิบแปดกับสิบเก้าวันนี้เราไม่วัด ต่อไป นะครับอุณหภูมิค่า superheat หมายเลขสิบหกลบสิบห้า สิบหกก็คืออุณหภูมิท่อแก๊ส ผิวท่อแก๊สลบด้วยสิบห้า สิบห้าก็คืออุณหภูมิที่อ่านได้จากเกจ เอามาลบกัน superheat ที่ดีอยู่ที่ กี่องศานะครับ
ห้า
ห้าองศานะครับหรือประมาณมากกว่าสองขึ้นไปแต่ไม่เกินแปด
ห้า
อ่ามากกว่าสองถึงแปดนะครับอยู่ในย่านนี้ประมาณนี้โอเคดูว่าค่าที่เราวัดเนี่ยอยู่ในค่าประมาณนี้ไหม ต่ำไปกว่าสองแอร์ไม่ดีจะเป็นน้ำแข็งมากไปกว่าแปดน้ำยาน่าจะไม่พอแล้ว
ที่จะติดตั้ง
นั่นก็คือค่าผลต่างของเราวัดได้เท่าไหร่ก็เขียนเอามาลบกัน
เยี่ย เนี่ย
ต่อไปวัดอุณหภูมิข้อยี่สิบอุณหภูมิภายนอกที่คอยร้อนอยู่ที่ไม่โดนลมร้อนจากแอร์ตัวอื่นเป่าโดน
เนี่ยผม
นะครับหรือ ambient นะครับ
พี่กับน้ำ
ว่าเท่าไหร่ต่อไปวัดอุณหภูมิอากาศด้านดูดเข้าคอยร้อน ดูดเข้าคอยร้อนนะครับที่ตัวแอร์เลย เช็คดูว่าอุณหภูมิข้างๆเครื่องกับอุณหภูมิที่เครื่องมันดูดเข้าไปเนี่ยใช่อันเดียวกันไหม ตัวนี้เรายอมรับได้ที่ต่างกันไม่เกินห้าองศา
ทำไมไม่ซื้อให้ ไปอะไรพญาไท
ถ้าเกิน ห้า องศาแสดงว่ามีปัญหาลม short circuit ลมร้อนเป่าไปอัดกำแพงแล้ววกกลับมา
ไม่บอกว่ารามคำแหงตอนนี้คิวโอ้โห
นะครับก็เลยให้วัด ข้างเครื่องกับวัดที่เครื่องดูดเข้าไป
เออทำไมไม่ไปซื้อ
ต่อมา วัดอุณหภูมิด้านส่งก็คือลมร้อนที่มันเป่าออกมาเนี่ย
แต่ตรงนั้นซื้อ
ร้อนขึ้นเท่าไหร่
ไปซื้อนี่เลย
นะครับเป็นข้อ ยี่สิบสอง
ยึดตัว
นะครับ
ก็เลย
จากนั้นที่เป็นตารางทึบให้เอาค่าในแต่ละตัวเลขมาลบกัน
ไปซื้อแพง
นะครับ ก็เอา ยี่สิบเอ็ด ลบ ยี่สิบ เอา ยี่สิบสอง ลบ ยี่สิบเอ็ด
มาคือ
ผลต่างอยู่ในค่าอ้างอิงที่เขียนไว้ให้ประมาณนี้ถือว่าปกติ
แล้วก็
ต่อไปข้อ ยี่สิบสาม วัด return ลมดูดเข้าคอยเย็นเนี่ยอุณหภูมิ return เท่าไหร่ นะครับเขียนไว้ในนี้ก็คืออุณหภูมิอากาศด้านดูด
อืมใช่
นะครับ แล้วก็วัดอีกข้อหนึ่งก็คือข้อ ยี่สิบสี่
อะไรที่ดูด
วัดอุณหภูมิอากาศด้านส่ง ลมเย็นที่มันเป่าออกมาเย็นเท่าไหร่
ไม่เป็นไข้ ประเมินว่าไม่เป็นไข้
นะครับ ผลต่างก็คือที่เป็นสีทึบเอาข้อ
แอร์ไม่เป็นไข้
ยี่สิบสาม ลมดูดมันร้อนกว่าเนาะ ลมดูดกับลมส่ง ลมดูดจะร้อนกว่าถูกไหมครับ เอาลมดูดลบด้วยลมส่ง
เอาเนี้ย
ผลต่างต้องอยู่ในช่วง สิบถึงสิบห้า
นะครับผม
ถือว่าโอเค คอยเย็นทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ แต่ถ้าวัดแล้วลบกันแล้วได้ศูนย์ คอยเย็นทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ไหม
ไม่
เข้า ยี่สิบห้า ออก ยี่สิบห้า
แต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย
ห้องเย็นไหมครับ ห้องเย็นไหม เย็นสิห้องอุณหภูมิ ยี่สิบห้า ถือว่า
ไม่ศูนย์ใช่ไหม
เข้า ยี่สิบห้า ออก ยี่สิบห้า ห้องเย็นนะ แต่ว่าแอร์ตัวนี้ทำหน้าที่ของมันได้ดีไหม
เราไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่เฉย
ไม่ได้ดูดความร้อนให้เลยนะครับ ถ้าเข้ามาสัก ยี่สิบห้า ออกสัก สิบ กว่าก็ยังดี ลบกันแล้วเนี่ยมันยังผลต่างอยู่ในสิบ นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วลบกันแล้วได้ศูนย์แสดงว่าน้ำยาไม่ได้ขนความร้อนให้ เผลอๆน้ำยาไม่ได้ถูกฉีดเข้ามาคอมไม่เดินด้วยซ้ำ
ทำได้เลย
ถูกไหมครับ โอเค step ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทุกขั้นตอนอย่างที่ผมเรียงมาให้เนี่ย อุณหภูมิตอนไหนเริ่มวัดน้ำยา ไม่ใช่ว่าเราตามอำเภอใจเราจะวัดตอนไหนก็ได้ พอวัดมาแล้วปุ๊บปรากฏว่าคอมมันเร่งกระแสมันเปลี่ยน ค่าที่ใช้ที่วัดมาจะใช้ไม่ได้ นะครับ อันนี้คือเทอมทฤษฎีแล้วก็ step การทำงาน เดี๋ยวผมให้อาจารย์เอฟนะครับ สาธิตวิธีการทำงานเป็นปฏิบัติเป็นเทคนิคนะครับ